ติดตามมาได้กูพอได้แล้วได้หัวกูได้ตักไปว่านะมันจะกูงอไปงอเปรตนะมันจะโว้ มาปากแกบ โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปิดกับแรกได้กันไม่ คนยิ่งเราได้พ่วมกับไม่ปิดกับติดจานดาวเทียมมัน แรกๆเลยจ้องรอยเลือดจอง พอก้นตกทางห้ากำจุนชาติ แต่แรกแก่นได้จ้าว่าปฏิบัติดูแลเราเตรียมโยมันปี แรกได้กันไม่หนูปีกับน้องปีกับน้องพอเดือนตีจ้องเรากับจู้ พอนานๆกูกับมึงทีนี้ นี่ปะนันเป้คนใจเห็นเวลาอีงเวลาอีได้เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้ โบนังแกลำพวงจอกตายได้นั่นชอบมาก็จริงกูเลย โยอยากกูปะดิ ได้พวกบาบาแหลมเหนื่อย ได้กับเราเตะเร็กแกนได้นู้จะว่าไปไหนต้องป่าเมียกันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไว้แล้วพอตัดเครื่องรถพอคุยขึ้นกรวมกันก็หล่อเบนมันก็ไม่ล่มเขาอีตายห้องขึ้นมา นกแล้วปะเนี่ย เตะเร็กตุกกูไปเตียวเตียวแนะนำก็รอดด้น เมียเราเมียเรา เล่ตันแต่นางตายเมียพ่อม เตรียมโยเปื่อนตามตุกไก่ละเด่นอย่าเปื่อนเออวะ เปรตอยู่ปะนั้น คนใจ แรกได้กันไม่ใจทำไมได้ก็ร้อยเป็นนี่คนใจมันปะนั้นให้แรกรักเลยต้มพักก็ว่าว่างพอนานๆเนี่ยเจ็ดมูนก็อย่างก้ม เอา นั่นกำก้มมันเจ็ดมูน แรกนู่แกนได้นู่เจ้าวะแกงไม่ตึงเกยก็กินได้ก็รักนี่ก็ ว่าน้องก็โตดเปียพอดีน้องใจเกยน้อยไปอิดเกยไม่ป้อ ไม่ปลื้อน้องเออว่าเข้มแรงก็เป็นโรคไตว่ะ ขนาดเราอุ้งข้าวดิบกับย่อแต่เล็กแข็งนะน้องอุ้งข้าวนะกรึบกรึบพอได้บริหารเฮือก พอเตรียมโยตำดีตายก็ไม่ข้าวเรื่องไร ไม่มีได้หนังแล้วจริง ย่อกันยาก เดี๋ยวมาไหม ยางเย็ดก็เหมือนเวลาอีตัดสักตีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้สักตีแล้วเดินเป่าปิ้วลอดโซด วันไหนเราไม่อายแล้วแม่ก็แม่ กลางกอกในเกือกว่ามันตอกตายห้องเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้สักตีแล้วแม่ก็จอยกี้บางเปียบแล้วเปิดเส้นออกร้อยหลานยางกูคือนั้น โยปนันเป็น เดี๋ยวมาไม่ อย่างอีปื้อเลยเพราะว่ากำเราไม่ให้แต่ควัดเพราะเราไม่ให้มัดจนได้พอได้แล้วปันลังนอนแต่เขาพอกูกอดก็ต้องก็ร้อนมันก็งุดติดมันคุยตายห้องขึ้นมา โตไก่โจมังแล้วใจเอ็นดัวกัน อ๋อรอยก้นเปล่ากับก้นหนึ่งแหละ เออแล้วได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาใจต่ำรอได้อย่างอีแกนเลย หลังตีดุบดิบดุบดิบห้องเราไม่ตันไปตึงหน้าก็ลงอะไรแล้วโปโดยจ้านอย่างโยต่ำตั้งเลยคนขับไปหนังอ้อเปรตอยู่แล้ว เหนื่อยกูมั่งแล้วก็เหนื่อยกูแล้ว ผู้โดยสารน่ะรถตามใจมันเนอะ กันโรตัวว่าเหนื่อยกันหนังแต่ว่าโรยมั่งแต่ว่าคนโดยสารก็ขับเป็นมั่งหรอก แต่กูไม่ใบกับแก้แต่ในกู เดี๋ยวแรงแปลกๆไปเมียกู เหมือนเปรตแต่เด็กกับเราแค่ได้พอได้กอบเตรียมโยไม่ โอ้แต่แรกกันได้กันนะจู้กัน แต่งานกันแรกๆก็ว่ากันได้ เมียมึงไงบุญ ครับ ได้กันแรกๆป้าไปกินส้มตำในพระรามเก้าใช่ไหม โอ้ สั่งมาจานนึงกินแต่ผมนี่ก็หนังสดแต่น้ำนี่ก็กลวยเลอะ ก็กลวยลูลาก็บัตจี้ หนัง